สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถกระบะสวยๆมาฝากวัยรุ่นหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหานะครับ ตามหารุ่นนี้กันอยู่หรือเปล่านะครับ จัดทรงไว้งามๆครับ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องเก็บทำอะไรเองเลยครับหล่อๆเลยครับกับ Chevrolet Colorado นะครับ สภาพสวยๆครับ ปี สองพันแปด นะครับ สองจุดห้า คอมมอลเรวเกียร์ธรรมดานะครับ หรือที่เรียกกันตาหวานนะครับ เชฟตาหวานเลยครับตัวนี้ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ จัดทรงรองล้อมางามๆนะครับ ไล่สเต็ปไล่ข้างมาเรียบร้อยนะครับ ของแต่งของเสริมของเพิ่มมีเยอะมากๆนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยนะครับ สีเงาฉ่ำนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆครับ รถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดนะครับ ราคาสดนะครับ ราคานี้ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เจรจาต่อรองนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันว่ารถไม่หายนะครับ รถอยู่ที่คลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ เบอร์อยู่นี่นะครับ จะไลน์ก็ได้จะโทรก็ได้นะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ รถสวยเช็คและคัดมาเรียบร้อยแล้วเหมาะสำหรับสมาชิกที่ชอบรุ่นนี้ทรงนี้แนวนี้ไม่ต้องเก็บทำเองไม่ต้องจัดหาเองนะครับ ซื้อไปขับหล่อเลยครับ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ของแต่งของเสริมของเพิ่มมีแน่นๆครับ ชมดูก่อนเช็คดูก่อนนะครับ จัดทรงรองล้อมางามๆ ยางใหม่ดอกใหม่ครับ ใช้งานกันได้อีกยาวล้อก็ใหม่ครับ ลองชมดูได้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีสวยๆแบบนี้นะครับ จัดทรงมางามๆนะครับ กับตาหวานที่เรารู้จักกันนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลนี่สายกระบะรู้จักแน่นอนนะครับ ดูแลไม่ยากไม่แพงไม่แรงครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับใน Chevrolet Colorado นั่นแหละครับ เขาจะมีคลับของเขาอยู่นะครับ จัดทรงมาเรียบร้อยสวยๆแบบนี้ชอบและใช่นะครับ ให้รีบโทรเจรจาสอบถามนะครับสำหรับน้องคนนี้ก็คัดรถสวยเช็ครถดีนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ คันนี้สภาพดีงาม ราคาเจรจาต่อรองครับ รถสวยแบบนี้ไม่ต้องทำเองคุ้มสำหรับคนที่ชอบทรงนี้รุ่นนี้แนวนี้นะครับ ลองชมลองเช็คดูได้ครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับ คันนี้จัดทรงลงล้อมางามๆครับ ดูด้านล่างนะครับจัดมาแล้วนะครับ เช็คมาแล้วนะครับ สำหรับผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกระบะแต่งเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สำหรับผมนี่การันตีว่าไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อแน่นอนครับ รถถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถจะจัดส่งให้ท่านได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันว่ารถไม่หายเงินของท่านอยู่ครบท่านรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ การันตีการจัดส่งการันตีสภาพว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนเอกสารครบพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกจุดนะครับใครที่สนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับมาชมภายในนะครับสำหรับภายในก็ต้องบอกว่าเต็มๆครับไม่ต้องทำอะไรแล้วครับสวยเดิมๆนิดหน่อยนะครับความเดิมฉะนั้นใครที่ชอบนะครับต้องบอกว่าดีงามแน่นอนนะครับเป็นเบาะเดิมๆนะครับภายในก็ใส่รอบวัดมาให้เรียบร้อยนะครับฉะนั้นใครชอบสนใจโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับรถสวยการันตีสภาพแบบนี้มีมาให้ชมมีมาให้เลือกนะครับจะพยายามหารถสวยๆเน้นสภาพเน้น เอาไปใช้งานนะครับไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับสำหรับกระบะตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบหรือกำลังหานะครับมันจะคุ้มครับคือไม่ต้องทำเองซื้อไปก็ครบเลยขับหล่อได้เลยครับรถสวยสภาพดีงามไม่มีชนหนักแน่นอนครับการันตีสภาพครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับเบอร์โทรมีรายมีรูปมีเยอะมากๆนะครับถ้าชอบนะครับให้โทรได้เลยครับอยู่ที่คลองเจ็ด ลำลูกกานะครับปทุมธานีจะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านแน่นอนใช้งานไปโดยประมาณ สองแสน กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับกับไมล์แท้ๆแบบนี้ชอบชมเช็คตรวจสอบดูได้ครับรูปมีมาเยอะนะครับชมต่อได้เลยใครสนใจนะครับทรงนี้แนวนี้จัดได้จัดครับไม่ต้องเก็บทำไม่ต้องเก็บซ่อมแล้วครับหล่อๆครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ